ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินเสียงมามีไหม
ได้ยินครับ
เป็นไงมั่งทำงานทุกวันเลยเหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยครับผมเรื่อยๆสนุกดี
แล้วเมื่อวานเอ่อวาเลนไทน์ได้กินอะไรอร่อยอร่อยไหม
เมื่อวานเมื่อวานวาเลนไทน์อะไรนะอะไรอร่อยนะ
ได้ทานของอร่อยไหม
อ๋อกินไปเยอะเลยครับผม กิน noeullee ไปเยอะมาก
โอเค อยากให้อึนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เต้นอะไรนะครับ
เต้นเต้นตามน้องให้ดูหน่อย
โอเค
พร้อมนะ
ได้เลย
เอ้ยน่ารัก เอ้ยน่ารักมาก ทำหน้าตามด้วยทำหน้าตามด้วยทำหน้าตามด้วย เออ อีกอันหนึ่ง เออ ไปกอดใครมา รักนะ
นั่งกันครับถ่ายรูปสวยทุกงานเลย
โอ้ยขอบคุณ
แอบไปเซฟเต็มเลย
อ้าขอบคุณครับ ก่อนก่อนวาง
สามสิบวิ
ก่อนวางเอ่อบอกรักมามีก็แล้วก็เอ่อที่รักแล้วก็อ้อนๆหน่อยครับแฟนแฟนคลับ รักนะรักกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มามีครับรักนะรักอึ้งเยอะๆนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รักผมเยอะๆครับเบฟ เองได้ปะ
ได้ได้โอ้ยเก่งมาก เก่งที่สุดเลย รักนะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย